Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเคลื่อนแผ่นดินของพระเจ้า มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ เราบอกพวกท่านอีกว่า ถ้าพวกท่านสองคนจะร่วมใจกันทูลขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดในโลก พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทรงทำสิ่งนั้นให้ เพราะว่ามีสองสามคนประชุมกันที่ไหนในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่น พระเยซูตรัสเองว่า เมื่อสองสามคนร่วมใจกันในนามของพระเยซูคริสต์ พระเยซูกำลังพูดในบริบทของผู้เชื่อสองสามคน ที่รวมกันเป็นคริสตจักร เมื่อมีการร่วมใจกัน อธิษฐานทูลขอ มีพลังที่จะเคลื่อนสวรรค์ได้ ดังนั้น ความปรารถนาของพระเจ้าต้องการให้เรา ที่มารวมกันเป็นคริสตจักรเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อเคลื่อนสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาในโลกนี้ ดังนั้น หากใครทำลายความเป็นหนึ่งของคริสตจักร เท่ากับทำลายแผ่นดินของพระเจ้า เราทำลายพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าต้องการใช้ความเป็นหนึ่งเดียวกันของเรา เพื่อความสำเร็จของพระองค์ในประเทศไทย ในโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ